ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ พี่น้อง เพจสองแม่ลูกทำกินค่ะ เมื่อนี้ มาถ่ายคลิป ดังไฟให้ควายค่ะพี่น้อง ดังไฟให้ควายพี่น้อง ควายอยู่หน้าพอสิทธิ์สามตัวค่ะพี่น้อง นี่แต่ตัวงามๆเลยควายควายเพิ่น ดังไฟนี่สมัยโบราณ วิถีชีวิตของ ของไทยชาวนาค่ะพี่น้องวิถีชีวิตของชาวนา ตั้งแต่โบราณพ่อแม่เพิ่นพาดังไฟให้ควายย่ำย่ำมือแรงค่ะพี่น้อง ดังไล่ยุ่งไล่ฮีน ไล่ยุ่งไล่ฮีนให้งัวให้ควาย บ้านนี้ เฮาก็ยังรักษาไว้อยู่ค่ะพี่น้องยังรักษาประเพณียังรักษาฮีตข้อง สมัยโบราณอยู่ค่ะพี่น้อง พ่อสิทธิ์ ซึ่งเป็นไทยหน้าน้ำกันนี่แหละค่ะพี่น้อง หน้าอยู่ใกล้กันค่ะ มาทายเอาควายเพิ่นเพิ่นแถวแถวนี้นั่นโอ้เดี๋ยวนี้นั่นหัวควายควายนี่มันยังอึมันอึดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หมู่บ้านนี่ก็มีแค่ เท่านี้แหละค่ะพี่น้อง มีครอบครัวพ่อสิทธิ์นี่แหละค่ะ ที่มีควาย ว่าควายโลดเนาะ อ่า ปุ่นมีแต่ตัวงาม ควายเพิ่น สมัยก่อน พ่อแม่เฮาเพิ่นกะ พากัน ดัง ดังไฟให้ควาย ให้งัวให้ควายไล่หินไล่ยุ่งเพิ่นว่า นี่พอสิทธิ์เพิ่นกะรักษา เหตุข้องประเภทนี้วิถีชีวิตชาวนาไว้ได้ ผู้เดียวละวะบ้านเฮานี่ <laughs> มีกล้วย พุ่นน่ะขี้ควายเอา ขี้มันก็มีประโยชน์พี่น้องเอาไปใส่นา เอาไปใส่ผักใส่หญ้าได้เบิด ใส่ต้นบักฮุ่งบักหอยบักพริกบักพายเฮาบ่ต้องได้ซื้อปุ๋ยเลยพี่น้อง เอาไปใส่ มันก็ งาม เป็นหน่วยดก ขี้งัวขี้ควายนี่บำรุงหน่วย บำรุงหน่วยบำรุงใบนำ บ่ได้ หน้าพอซิดนี่เพิ่นก็บ่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีใส่แต่ขี้งัวขี้ควายคือกัน พุ่นน่ะสองกองต้นนี่เพิ่นดังไว้
สองกอง
โอ้สองกองเลย
กอง
เพราะว่าควายมันหลายตัว
ของงานบ่ให้มันลุกแห้ง
อ่า อยู่หน้าค่ะพี่น้องไทยหน้า เสียงเขียดเสียงกบห้องเก็บจับเก็บจับอยู่พี่น้องได้ยินบ่นอ พุ่นน่ะเสียงเขียดแต่หน้าห้องพี่น้อง
มื้อนี้บ่หลายปานใด
เออมื้อนี้บ่หลายปานใดพอติดว่า
อืม ขึ้นว่านขึ้นก่อนนี่ ฮ้องจนปวดหู
โอ้
อืมอืมอืม
โหบ่ได้มาถ่ายเนาะ
อืม
ฮ้องจนปวดหู
บ่ได้มาทาย
เขียด
อืม
น้อยเขียดติง
เนาะโอ้ยเสียดายนี่ มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มาห้องหลายเนาะ
มื้อนี้บ่ฮ้องหลาย
อืมมื้อนี้ก็เดียนหงาย เดียนหงายพร้อมมื้อนี้ นี่แหละค่ะพี่น้องวิถีชีวิตของชาวนาเฮา ค่ำแล้วพี่น้องนี่มืดแล้ววันเถาะ ใส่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 แสงเอาค่ะพี่น้อง เอา
แมงแม
เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เอากดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องกันถือเอิกถือใจก็ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ สองเพจ แม่ลูกทำกินนะเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ